ดังนั้นการแก้ เกมของคุณทักษิณมันก็มีทางเดียวครับจะต้องลงมือ ดำเนินการ ให้ แล้วเสร็จ ก่อนวันที่ 13 มิถุนายน ดังนั้นการแก้ เกมของคุณทักษิณมันก็มีทางเดียวครับจะต้องลงมือ ดำเนินการ ให้ แล้วเสร็จ ก่อนวันที่ 13 มิถุนายน ก่อนวันที่ 13 มิถุนายน ก็คือจะต้องปรับคณะรัฐมนตรีให้จบ เอากระทรวงมหาดไทยคืนมาเอากระทรวงเกษตรคืนมา ได้หรือไม่ก็ต้องจบ ก่อน 13 มิถุนายน มันจึงเห็นความแตกแยกในพรรครวมไทยสร้างชาติชัดสสก็ไปรวมกัน กับเสี่ยเฮงสุชาติชมกลิ่น นายสุชาติก็จะเอาตัวเลขสสนี้ ไปต่อรองตำแหน่งต้องการจะขยับ จากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ให้ <laughs> ไปเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งซึ่งใหญ่กว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ดร.เสกสกล อัฏฐาวงศ์หรือดร.แลมโบ้ ก็ออกมา ทวงพรรครวมไทยสร้างชาติคืน ทวงคืนไม่พอ ออกปาก ไล่ หัวหน้าพรรคก็คือ พีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาส <laughs> ออกปากไล่หัวหน้าพรรคออกจากตำแหน่ง มันก็เลยเป็น มาลุมมาตุ้มเนี่ยครับทีนี้ฝุ่นก็คุ้ง เพราะรู้อยู่แล้วว่า รวมไทยสร้างชาติแตกยับ แตกละเอียด ไม่แตกข่าวนี้จะไม่รู้จะแตกข่าวไหนแตกละเอียด หนักกว่านั้นอีก ถ้าคุณทักษิณ มีอันจะต้อง ไปเข้าคุก พรรคเพื่อไทยจะล่มสลายและแตก นี่คือแผนการที่ภูมิใจไทยเขาวางไว้ ถ้าทักษิณเข้าคุก ไม่ว่าจะเข้าวันที่ 13 หรือหลังวันที่ 13 ไปอีกประมาณ 7 วันถึง 10 วันเนี่ย ท่านทั้งหลายครับ เพื่อไทยแตก เพื่อไทยส่วนหนึ่งจะแห่กันไป จ่อเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทย ท่านก็อย่าไปเชื่อคำพูดของนักการเมืองมากเวลาสัมภาษณ์ทางทีวีบอกว่า อยากจะเป็นนายกรัฐมนตรี ต้องเป็นแบบสง่างามเป็นแบบ smart ไม่มีหรอกครับ มันแย่งชิงกันเพื่อเป็นนายกรัฐมนตรีกันมันแย่งอำนาจกันมันจะมาแย่งแบบสง่างาม ไม่มีครับ ท่านคอยดูเละงานนี้พรรคเพื่อไทยเละ แพทองธารชินวัตรก็ต้องรับ ข้อเสนอของพ่อซึ่งตอนนี้ได้เขียนแผนไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ข้อเสนอของคุณพ่อ ทักษิณ คุณพ่อทักษิณ บอกแผนคุณแพทองธาร และ คนใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็น ประธานที่ปรึกษา นายกรัฐมนตรี อาจารย์พันศักดิ์หูกระต่าย หมอมิ้งเลขาธิการนายก รองนายกรัฐมนตรีกลาโหมภูมิธรรม บอกไว้หมดว่า หากปรับคณะรัฐมนตรี ให้คนของพรรค เป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทย คนของพรรคจะต้องเป็นคนที่จงรักภักดีต่ออุ๊งอิ๊ง เพราะ ถ้าไม่ใช่คน ที่ ไม่จงรักภักดีต่ออุ๊งอิ๊งถ้าเกิดใช้แผนสอง การปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้จะสูญเปล่า ไม่สามารถช่วยอุ๊งอิ๊งได้ แผนสองคืออะไรครับ หลังจากได้กระทรวงมหาดไทยมาแล้วและตอนนี้ต้องการจะเอากระทรวงเกษตรอีกเนี่ย ถ้าได้สองกระทรวงนี้มาอยู่ในมือ ให้ ทำทุกวิถีทางเพื่อจะยื้อไปจนถึง กลางเดือนกันยายนให้ได้ เพราะต้องการจะแต่งตั้ง ข้าราชการโดยเฉพาะ ตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัด คือจะต้องแต่งตั้งคน ที่เป็นสายตรงกับพรรคเพื่อไทย ไปเป็นผู้ว่าเพราะตอนนี้ผู้ว่ามันเป็นคนสายตรงของพรรคภูมิใจไทย ต้องยื้อไปให้ได้ แต่ การจะยื้อไปนะ มันก็ไม่ราบรื่นนะครับเพราะถ้าตัวคุณทักษิณ อยู่ในคุก แพทองธารชินวัตรไม่สามารถจะกำกับ การเมืองและการบริหารได้แน่นอน 100% เมื่อจวนตัว เขาจะจวนตัววันไหนครับ เขาจะจวนตัวกันประมาณช่วงวัน ที่ 9 หรือวันที่ 10 กรกฎาคม ทำไมต้องเป็นวันนั้นครับ เพราะวันนั้น เป็นวันที่ พรรคเพื่อไทย โดยโฆษกพรรค คุณดนุพงษ์ดนุพร แถลงว่าจะมีการ พิจารณาพระราชบัญญัติ สถานบันเทิงครบวงจร ในวันที่ 9 กรกฎาคม ซึ่งพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรก็คือกฎหมายที่อนุญาตให้มีการตั้งบ่อนคาสิโนถูกต้องตามกฎหมายได้ในประเทศไทย ต้องเข้าไปพิจารณา และกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายการเงิน ที่ รัฐบาลเป็นผู้นำเสนอ การปรับคณะรัฐมนตรีเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนยึดกระทรวงมหาดไทยคืน และจะต้องพิจารณากฎหมาย ตั้งบ่อนคาสิโนในวันที่ 9 กรกฎาคม พรรคภูมิใจไทย ไม่ลงคะแนนเสียงให้กับ กฎหมายฉบับนี้แน่นอน พรรคประชาชาติประกาศแล้ว เพราะขัดกับหลักศาสนาการพนันเป็นเรื่องชั่วร้ายพรรคประชาชาติก็จะไม่ลง หมายความว่า 80 เสียง ไม่ยกมือให้ ในฝั่งรัฐบาลนะครับ รัฐบาลมี 322 ลบออก 80 ก็เหลืออยู่ 240 ท่านทั้งหลายครับ 240 มันจะผ่านไหมล่ะ แล้วรวมไทยสร้างชาติ และอีก 36 เสียงของรวมไทยสร้างชาติ และ ไปกลุ่มสุชาติ ไปกลุ่มเอกนัฏ กลับมา หาลุงตู่อีก วนเวียนอยู่อย่างนี้ ท่านทั้งหลาย มันจะได้ครบ36 เสียงไหมล่ะ พรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งผมได้ข่าวมาว่า ยืนยัน จะงดออกเสียง ในกฎหมายฉบับนี้ เพราะถ้าประชาธิปัตย์ ลงคะแนนเห็นด้วยให้ตั้งบ่อนคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทยเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์ จะเหลือศูนย์นะครับตอนนี้คือศูนย์พันจริงๆ คนก็จะไม่เลือกแล้ว ประชาธิปัตย์เขาก็จะถอยออกมา ของดออกเสียงเพราะจะประชุมกันเพื่อพิจารณาเรื่องนี้ ในเดือนมิถุนายน ถ้ามันจวนตัว คุณทักษิณอยู่ในคุก แพทองธารอยู่ด้านนอก และต้องเสนอกฎหมายฉบับนี้ ให้สภาผู้แทนพิจารณา ท่านก็ดูสภาพที่แพทองธารจะไปเจรจา จะใช้อำนาจอะไรไปบีบไปกดดัน ให้พรรคร่วมรัฐบาล โหวตสนับสนุนกฎหมาย ให้ตั้งบ่อนคาสิโนได้ เหมือนที่หัวหน้าพรรค ชาติไทยพัฒนาวราวุธ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ถ้านายใหญ่รอด นายกรอด พวกเราก็รอด ในทางกลับกัน ถ้านายใหญ่ไม่รอด นายกไม่รอดแล้วพวกเราก็คือรัฐบาลมันจะรอดยังไงมันก็ต้องไปมันต้องกดจบ เมื่อ กฎหมายฉบับนี้ ไม่ผ่าน สภาผู้แทนราษฎร มันก็เหลือทางเลือกเพียงแค่สองทางนะครับ ทางที่หนึ่ง ลาออก รับผิดชอบ เพราะเป็นหัวหน้ารัฐบาลครม.เสนอกฎหมายฉบับนี้ให้สภาพิจารณาสภาไม่รับแสดงว่าสภาไม่เอารัฐบาลแล้ว ความรับผิดชอบของนักการเมืองส่วนใหญ่ในต่างประเทศ เขาจะเลือกวิธีการลาออก แต่มันก็มีอีกทางหนึ่ง นั่นคืออำนาจ ของนายกรัฐมนตรีเลยก็คือการยุบสภา ก็ทำได้สองอย่างนี้แหละครับ ซึ่ง หากประเมินกันแล้วเนี่ย ยุบสภาเนี่ย พรรคเพื่อไทยก็ล่มสลายอีกเหมือนกัน ตอนนี้ก็มีแผนที่จะจัดการบีบ นางแพทองธารก่อนที่กฎหมายฉบับนี้ จะเข้าสู่การพิจารณา ของสภาในวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับ